เรื่องเล่าไปเที่ยวไปกิน วันนี้เราจะพาไปเที่ยว one day trip ที่จังหวัดลพบุรี จังหวัดลพบุรีมีอะไรๆสวยหลายหลายอย่างเลย จุดแรกเราก็จะพาไปชม ทุ่งทานตะวัน ซึ่งจะไปที่ไร่คุณลำยอง ที่นี่นะครับมีถึง 75 ไร่ สวยงามมากๆ ทานตะวันกำลังเบ่งบาน ดอกออกสีเหลืองไปทั้งทั่วทั้งทุ่งเลย คือที่จังหวัดลพบุรีเนี่ย ในช่วงปลายพฤศจิกาถึงต้นธันวาคมเนี่ย จะมีไร่อยู่หลายเจ้าของไร่เลยที่ปลูก ทานตะวัน แล้วก็ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวกัน ซึ่งวันนี้ที่เราไปเรามาที่ไร่คุณลำยอง เพราะว่าเรา รู้ว่ามันกำลัง ดอกออกบานเราก็เลยมาเที่ยวที่นี่ เราแวะจุดนี้จุดแรกเลย โอ้โห สวยมากๆเลยนะ เป็นทุ่งกว้าง สวยสวยมากๆ สวยเกินคำบรรยาย ถ้าท่านมีเวลานะ ท่านมาเที่ยวกันได้เลยนะครับ ในช่วงต้นเดือนธันวาคมเนี่ยมากำลังดีเลยนะครับ จะมา ไร่ไหนก็แล้วแต่คุณจะเลือกเอาแล้วกัน แต่อันเนี้ยแนะนำไร่คุณลำยองเนี่ยแนะนำเลย สวยงามจริงๆ เห็นไหมครับว่าโอ้โหดอกมัน มีชีวิตชีวาสวัยเบ่งรับแสงตะวัน โอ้สวยมากตอนนี้เราไปก็ถึงสายๆ10 โมงนะครับ10 โมง ดอกก็กำลังงดงามเลย แล้วก็มีบันไดนางฟ้าให้เราขึ้นไปถ่ายรูป เราก็ได้รูปสวยๆมาฝาก แฟนคลับเรา ว่าสวยแล้วก็ภาพฉากหลังเนี่ยเป็นทิวเขา โอ้ยมันเลยสวยมากๆตามที่เห็นในภาพนี้เลยนะครับ ก็นี่ก็คือจุดแรกของทริป ลพบุรี จุดที่2ที่เราจะแวะไปก็คือ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เรามาถ่ายรูปที่เขื่อนรูปป้ายเขื่อนก่อน แล้วก็ที่องค์พญานาค ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์แล้วก็จะมาถ่ายที่ช้างคู่นี้นะครับ สวยงามมาก แล้วเราก็ จะ ดู น้ำในเขื่อน ป่าสักชลสิทธิ์ ซึ่งจุดนี้คนละจุดกับรถไฟลอยน้ำอันนั้นอยู่ที่โคกสลุงนะครับคือก็ คนละจุดกันแต่เป็นเขื่อนเดียวกันนะอันนั้นก็ ไปโดยรถไฟของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ตรงนี้ ก็เป็นเขื่อนที่ กักเก็บน้ำที่ใหญ่ยาวลึกที่สุดในประเทศไทย ตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช เพื่อป้องกันปัญหาน้ำท่วมในลุ่มแม่น้ำป่าสักและลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา เดี๋ยวเราเนี่ยจะนั่ง รถรางไปนะครับ รถรางไปที่สันเขื่อน เราจะไปชมสันเขื่อนนะครับเนี่ยเราก็ชมมาสันเขื่อน แล้วเราก็ดูความงดงามของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ บนสันเขื่อน แล้วตอนนี้ก็ รถรางก็จะมาถึงแล้ว มาถึงจุดไฮไลท์ เราจะไปกราบสักการะพระพุทธรัตนมณีมหาบพิตรชลสิทธิ์มงคลชัย หรือหลวงปู่ใหญ่ป่าสัก เพื่อขอพรก่อนเดินทางกลับลงมาจากสันเขื่อนนะครับ จุดต่อไปเราก็จะไปที่น้ำตกวังก้านเหลือง ที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี เป็นน้ำตกขนาดไม่ใหญ่มาก มีน้ำไหลตลอดปี สายน้ำเนี่ยออกสีฟ้าๆเป็นมรกตเลยนะ มีเอกลักษณ์ที่เด่นก็คือลักษณะพิเศษก็คือมีต้นน้ำ เป็นตาน้ำขนาดใหญ่ ผุดขึ้นจากใต้ดิน แทนที่จะมีต้นน้ำอยู่บนภูเขาสูง ธารน้ำตกเนี่ยจะไหล เซาะลงมาตามที่ลาด ตกปะทะกับหินผาเป็นชั้นๆ นับ10ชั้นเลยล่ะ และไหลลงมาไปบรรจบกับแม่น้ำป่าสัก บริเวณน้ำตกเนี่ยมีต้นไม้ร่มรื่น แต่ละชั้นเนี่ยมีแอ่งรับน้ำเหมาะกับการลงเล่นน้ำเป็นอย่างยิ่ง ดูนะครับ แต่ละชั้นนี่โอ้สวยมากเลยนะครับ แล้วก็เป็นแอ่งให้เราเนี่ยลงไปแหวกว่ายเล่นน้ำได้ ชื่อน้ำตกนี่ก็มาจากต้นไม้ในอดีต ชื่อว่าต้นก้านเหลือง ซึ่งมีอยู่มากมายในแถบบริเวณน้ำตก นี้นะครับ เห็นไหมครับว่าสวยมากเลย จุดต่อไปที่เราจะแวะไปเยี่ยมชมคือวัดเขาสนามแจง หรือเขาวงกตนะครับ ซึ่งเป็นวัดสาขาที่ 177 ของวัดหนองป่าพง เราต้องเดินขึ้นบันไดไป 600 ขั้น ระยะทาง 1 กิโลเมตร นี่เราก็มาถึงแล้วนะครับ เราก็เดินโดยบริเวณรอบ แล้วเราจะไปยังที่ปราสาทศิลปะขอม เราเดินไปด้านล่างของปราสาท เราจะพาท่านไปกราบสักการะรอยพระพุทธบาท ซึ่งเป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะต้องแวะ กราบสักการะ ตรงบริเวณนี้ก็สวยงามมากๆ ปราสาทศิลปะขอมเนี่ยนะครับ แล้วก็วิวทิวทัศน์สวยมากๆเลยที่บนยอดเขาวัดเขาสนามแจงนี่นะครับ เราก็แวะถ่ายรูปตามจุดต่างๆบนยอดเขาแห่งนี้ แล้วเราก็ลงไปด้านล่างไปกราบสักการะรอยพระพุทธบาท ซึ่งเป็นรอยที่มีความเกิดขึ้นจากธรรมชาตินะครับ นี่คือภายในบริเวณปราสาทศิลปะขอมใต้ปราสาทขอมเนี่ยนะครับ หลังจากที่เรากราบสักการะขอพรแล้ว เราก็จะไปยังพระเจดีย์จักรีศรีวิไล เราจะพาท่านเข้าไปด้านในไปกราบสักการะรอยพระพุทธบาทพระพุทธเจ้า5พระองค์ด้วยกันนะครับ แล้วก็สามารถขอพรและกราบรอยพระพุทธบาทด้วยกันนะครับ ภายในพระเจดีย์จักรีศรีวิไลแห่งนี้ หลังจากที่เรากราบสักการะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะออกมาจากพระเจดีย์จักรีศรีวิไลเดินโดยรอบและตรงนี้เป็นหินธรรมชาติเป็นรูปพญาครุฑนะครับ ซึ่งธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมา ก็เป็นอันจบทริป 1 วันของทริปลพบุรี หากท่านมีเวลาก็ไปเที่ยวกันได้นะครับ ตามจุดที่แนะนำเลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ